วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ค่ายพระรามหก จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ใช่แล้วครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาไปชมการฝึกการปฏิบัติการทางการแพทย์ร่วมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
จะเป็นยังไงกันบ้างเราจะพาทุกคนไปชมค่ะ
ครับ ตามรับชมเลยครับ
เป้าหมายก็เพื่อให้กองทัพนะครับมีความพร้อมทางด้านการแพทย์ สามารถปฏิบัติภารกิจต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายได้อย่างประสานสอดคล้อง ตลอดจนนำมาซึ่งความร่วมมือระหว่างแพทย์ แล้วก็ เหล่าทัพนะฮะรวมถึงตำรวจด้วย
มีการ จัดตั้งชุดปฏิบัติการทางการแพทย์ระดับตติยภูมินะครับ หรือที่เรียกว่า เมิร์ด Medical Emergency Response Team นะครับ ซึ่งชุดนี้เนี่ยถ้าภาษาชาวบ้านง่ายๆเลยก็คือ ห้องฉุกเฉินเคลื่อนที่นะครับ เพื่อที่จะ ให้บริการกับผู้ประสบภัยหรือประชาชน ในภาวะภัยพิบัติไปพัฒนาการฝึกให้มีการประสานสอดคล้องและมีแนวทางในการใช้ที่เรียกว่า Emergency Operation Center นะครับหรือศูนย์สั่งการในการที่จะสั่งการร่วมเพื่อให้เกิดภาพรวมของการฝึกรวมทั้งนโยบายที่ได้รับจากท่านผบ.สูงสุดนะครับก็คือ เอ่อเราจะ ขยายวงออกไปให้เฉพาะในทหารและตำรวจเท่านั้นเราจะออกไปใน ส่วนของภาคประชาชนก็คือกระทรวงสาธารณสุขการแพทย์ฉุกเฉินสพช.นะครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งอยู่ในแผนที่เรา คาดหวังไว้ว่าจะพัฒนาต่อยอดออกไปเป็นความร่วมมือนะครับเพื่อในการดูแลประชาชนนะครับผู้ประสบภัยในยามภาวะภัยพิบัติชนิดต่างๆ
ในครั้งนี้ได้เรียนรู้เยอะมากๆนะคะ ทั้งเรื่องการบริหารจัดการเวลาบริหารจัดการคนนะคะ แล้วก็ต้องมีการประสานกับทีมต่างๆนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ปกติเราก็เป็นแค่แพทย์เฉยๆดูแลรักษาคนไข้ แต่ว่าอันนี้เราต้องประสานหน่วยที่จะมาช่วยเหลือเราด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องพึ่งพาเขาเยอะมากๆหน่วยสนับสนุนต่างๆอะค่ะ
ทั้งหมดนี้คือการฝึกการปฏิบัติการทางแพทย์ร่วมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ใช่แล้วครับ เป็นการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร และยุทโธปกรณ์ของเหล่าทัพ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ